สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการทำขนมชั้นกันนะคะ มาดูกันว่าวิธีการทำเนี่ยจะยากหรือจะง่ายแค่ไหน ตามมาดูกันเลย เรามาเริ่มดูวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะคะ หาซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็คือการไปเก็บดอกอัญชันค่ะ เพื่อใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ บรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แสงสีสวยหมดเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ คือไปเก็บแก้วมังกรค่ะ เพื่อใช้เป็นสีแดงนะคะ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเป็นการขูดเลือกมะพร้าวที่จะใช้เป็นน้ำกะทินะคะ เราจะใช้มะพร้าวขาวค่ะ ครึ่งกิโล การขูดมะพร้าวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขูดให้ถึงกะลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำกะทิของเราดำค่ะ ขูดประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นการต้มดอกอัญชันค่ะ เพื่อให้อัญชันเนี่ยเกิดสีออกมานะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากจนเกินไปค่ะ ให้อัญชันเนี่ยต้มอัญชันจนสีดอกอัญชันซีดเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้สีน้ำเงินจากอัญชันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาต้มเปลือกแก้วมังกรกันต่อค่ะ ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ ต้มน้องให้น้องออกเป็นสีแดงนะคะ ระหว่างที่เราต้มรอเปลือกแก้วมังกรเดือดเนี่ยนะคะ เราก็มาเริ่มตวงแป้งมันกันก่อนเลยค่ะ ใช้ปริมาณ สองร้อย กรัมนั่นเองนะคะ สูตรจะเป๊ะไหม สองร้อย กรัมนะ สองร้อยหก อ่า เราตักออกให้เหลือ สองร้อยสอง นะคะ ต่อมาเนี่ยเป็นแป้งท้าวยายม่อมค่ะ ใช้ปริมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อมาจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เราจะใช้ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะถึง หนึ่งร้อย กรัมหรือเกินค่ะ เกินมันอีกแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะตวงน้ำตาลทรายขาวค่ะ ใช้ปริมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ เราเทใส่หม้อนะคะ เพื่อจะทำเป็นน้ำเชื่อมค่ะ ต่อไปน้ำเปล่านะคะ เราจะใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตวงน้ำตาลทรายขาวกับน้ำเปล่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางเช่นเดิมนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้น้ำ อย่าให้น้ำตาลมันไหม้นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อได้น้ำเชื่อมมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาคั้นน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ เมื่อคั้นกะทิเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำทั้งสามแป้งเนี่ยที่เราตวงไว้เนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อเราผสมทั้งสามแป้งเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ปริมาณที่พอประมาณนะคะ แล้วก็ขยำแป้งเนี่ยให้ละเอียดค่ะ แป้งท้าวยายม่อมเนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กมากนะคะ ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อแป้งเริ่มละเอียดเนี่ย เราก็จะเริ่มค่อยๆใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดนะคะ อย่าเทไปทีเดียวค่ะ แล้วก็ขยำไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งมันเข้าเนื้อด้วยกันแล้วก็เหลวค่ะ ขยำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่น้ำเชื่อมไปเรื่อยๆ แล้วนวดจนน้ำแป้งเหลวเนี่ย เราก็จะใส่น้ำกะทิลงไป สี่ร้อย กรัมนะคะ ค่อยๆใส่น้ำกะทิลงไปเหมือนกันค่ะ เมื่อเรานวดแป้งเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งแป้งเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ เมื่อเราแบ่งแป้งออกเป็นสามส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะใส่สีลงไปค่ะ แต่ละสีเนี่ยใช้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะคะ ได้สีอัญชันมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เป็นสีแก้วมังกรเนี่ย แก้วมังกรจะมีเอ่อเนื้อเปลือกมันติดมานะคะ เราก็จะใช้ที่กรองค่ะ เพื่อให้เนื้อมันละเอียดนะคะ ต่อมานะคะ เป็นสีขาวค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อย กรัมเช่นกันค่ะ เมื่อเราได้สีของแป้งขนมชั้นทั้งสามส่วนออกมาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการนำไปนึ่งค่ะ ก็ตักน้ำใส่หม้อนึ่ง แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ส่งกลิ่นหอมค่ะ ใส่ทานน้ำมันพืชลงไปในแม่พิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อตอนนึ่งเสร็จเนี่ยขนมชั้นจะได้ไม่ติดกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำแม่พิมพ์เปล่าๆเนี่ยไปอบในหม้อนึ่งก่อนนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามาใส่กะทิชั้นที่หนึ่งเลยค่ะ เมื่อใส่ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะปิดฝาทิ้งน้องไว้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งค่ะ ไม่เกินนี้ แล้วก็ใส่ชั้นต่อๆมาเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งชั้นที่สอง ชั้นที่สามต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ นึ่งไปทีละชั้นนะคะ ส่วนชั้นที่สอง ชั้นที่สามเนี่ยจะใช้เวลานานนิดหน่อยค่ะ ในการนึ่งขนมชั้นแต่ละชั้นเนี่ย เราจะใช้เวลาเปิดฝาหม้อไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปิดฝาหม้อไว้นานเนี่ย ขนมชั้นเนี่ยจะไม่เป็นชั้นค่ะ จะแตกออกเป็นชั้นๆแบบไม่ติดกันค่ะ แล้วก็จะไม่เกิดความเหนียวด้วยค่ะ แต่ถ้าเราแบบเปิดฝารีบเปิดฝาจนตั้งแต่ขนมชั้นยังไม่แข็งตัวเนี่ย มันก็จะเละไปค่ะ ไม่เหนียวเหมือนกันค่ะตอนทาน เราต้องรอจังหวะดีๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงชั้นสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาขนมชั้นที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะยกไปน้องไปพักก่อนนะคะ รอให้เย็นก่อนนะคะ เราถึงจะแกะออกได้ค่ะ หน้าตาออกมาสีสวยมากเลยนะคะ นี่เป็นการทำครั้งแรกเลยนะคะ ที่เป็นการทำสามสีค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมชั้นของเรา ส่วนใครที่อยากนำไปทำตามนะคะ สามารถไปทำตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ และขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ